สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็คือชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ แล้วก็ชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ช anel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ ในบางเคสนะคะ สามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำนะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็สำหรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็ใกล้จะ หมดปี 2563 แล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างเนาะ เดินทางกันมา เป็นเวลาเกือบ 12 เดือนเต็มแล้วนะคะ ก็อะไรก็ตามที่ตั้งใจไว้แล้วก็ บางคนยังทำไม่สำเร็จนะคะ ก็สู้ๆพยายามกันต่อไปนะคะสำหรับใครที่ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำสำเร็จแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคะ ใน เขาเรียกว่าอะไรอะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบนะ ในอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็น คิงถือเหรียญนะคะ ใบที่2นะคะเป็นอัศวินถือเหรียญค่ะ และใบที่3นะคะเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะ กรกฎมีนพิจิกนั่นเองนะคะ หรือว่า คนที่คุณคุยนะคะ ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้าหากว่าเป็นชาวธาตุดินอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าเท่าๆกันกับคุณก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้นะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เหมือนกับ เขาเรียกว่า มันเหมือนมีอุปสรรคแฝงอ่ะมันเหมือน มีปัญหาแฝงอยู่นะคะเป็นปัญหาที่อาจจะเกี่ยวเนื่องนะคะกับการเงินก็ได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่า ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะบางครั้งบางที สำหรับบางคนก็บอกว่าเงินมันไม่สำคัญนะคะแต่หมายมองว่าสำหรับบางคนที่ เขาเรียกว่าจำเป็นจริงๆนะคะที่อาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องราวของความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินนะคะเข้ามานะคะเป็นบททดสอบในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นบางครั้งบางคนนะคะก็อาจจะมุ่งมั่นกับการทำงานนะคะมุ่งมั่นกับการหาเงินมากเกินไปทำให้ความรัก ในอดีตที่ผ่านมามันรู้สึกว่า จืดชืดนะคะไม่สวีทนะคะแล้วก็ บางคนนะคะมีปัญหาในเรื่องราวของสภาพคล่องทางการเงินเนาะก็ต่างคนก็ต่างหาเงินนะคะเพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวนะคะเนาะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีหนี้สินนะคะที่จะต้องชำระนะคะแล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าละเลยนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไปเพื่อที่จะไปทำงานหาเงินนะคะเพื่อที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในครอบครัวนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่มองว่ามันก็เป็นปัญหาของเขาเรียกว่า ร่วม 90% นะเนาะที่ คนที่ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่า ตามหน้าไพ่นี้นะคะความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีมันก็อาจจะจืดชืดบ้างไม่หวานบ้างนะคะแต่ว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะยังอยากที่จะ มอบความรักความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะคะเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในช่วงเดือนธันวาคม 2563 นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Strength นะคะใบที่2ค่ะเป็นไพ่ Lover นะคะ The Lover นะคะใบที่3ค่ะเป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะโดดเด่นมากๆก็คือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะหรือมีเขาเรียกว่า ความแตกต่างกันนะคะอาจจะเป็นช่วงอายุนะคะภาษาวัฒนธรรมประเพณีเป็นไปได้นะคะก็ตรงนี้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่อนข้างที่จะต้องฝันฟ้าขอโทษค่ะต้อง ฝ่าฟันนะอุปสรรคนะคะในเรื่องราวของความรักในการปรับตัวพอ ไม่ใช่พอสมควรแหละอาจจะมากๆด้วยซ้ำอาจจะมีความเหนื่อยนะคะในการปรับตัวในการแก้ไขปัญหาเนาะแต่ว่าไม่มองว่าถึงแม้ว่าจะมีแบบความ ขรุขระนะคะความยากลำบากในเรื่องราวของความสัมพันธ์บ้างแต่ตัวคุณก็พร้อมนะคะที่จะประคับประคองแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่จะ เข้ามานะคะแต่ว่าไม่อยากจะให้คุณระมัดระวังนิดนึงเนาะถ้าหากว่านะคะใครที่เขาเรียกว่าอะไรอะ มีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะในเมื่อไพ่ The Lover มันขึ้นมาแบบนี้แล้วไม่ก็ไม่พูดไม่ได้เนาะบางคนบางครั้งบางคนนะคะคู่หรือว่าตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะคะนะก็อาจจะดึงดูดนะคะ บุคคลนอกนะคะให้เข้ามานะคะสนใจในตัวคู่ของคุณหรือว่าในตัวคุณนะคะก็หมายมองว่าถ้าหากว่าใครที่มีเขาเรียกว่า เป็นคนที่อัธยาศัยดีมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ค่ะเนาะก็อยากจะให้ระมัดระวังคำพูดแล้วก็การกระทำไว้ด้วยนะคะก็อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ ถ้าหากว่าใครที่มีเขาเรียกว่าประเด็นในเรื่องราวของความรักอยู่แล้วนะคะก็มันอาจจะเป็นจุดอ่อนจุดบอดนะคะที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนั่นเองนะคะแต่ตามหน้าไพ่เนาะไมค์ก็มองว่าตัวคุณก็ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะพยายามนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างเนาะก็ ไมค์มองว่า ถ้าหากว่าชาวธาตุน้ำตัวชาวธาตุน้ำเองนะคะเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องใช้ความอ่อนโยนนะคะใช้ความเป็นผู้หญิงเนี่ย นะค่อยๆเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะคะถ้าหากว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นผู้ชายก็ต้อง พยายามนะคะใจเย็นๆนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะพยายามแบบเขาเรียกว่า พูดคุยกันให้ดีนะคะแล้วก็คอยประคับประคองชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณให้ดำเนินต่อไปนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์ในเขาเรียกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่4ไม้เท้านะคะใบที่2ค่ะเป็นไพ่3ไม้เท้านะคะและใบที่3นะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่า เอาคำของความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังได้ไปต่ออยู่นะคะก็แต่ว่ามันในเมื่อนะคะคือที่ไมค์บอกว่ามันได้ไปต่อเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าตัวคุณและคู่ของคุณเนี่ยพยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะแล้วก็มองถึงอนาคตร่วมกันนะคะไพ่ของความมั่นคงไพ่สี่ไม้เท้ามันก็ยังปรากฏขึ้นอยู่นั่นเองนะคะก็ขอแค่รอเวลาแล้วก็ประคับประคองกันไปนะคะเนาะแต่ว่าไมค์อยากจะให้ระมัดระวังไว้อย่างหนึ่งนะคะในเมื่อไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาแบบนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะเวลาที่อารมณ์ร้อนนะคะหัวร้อนนะคะก็ให้เขาเรียกว่าอย่าพึ่ง เขาเรียกว่าอย่าพึ่งคุยกันนะคะมันจะทะเลาะกันได้ง่ายๆนะก็ให้ ใจเย็นลงกันก่อนนะคะเราค่อยพูดคุยกันให้ระวังเรื่องคำพูดที่เราอาจจะ ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีนะคะก่อนที่จะพูดออกไปเนาะก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนหัวร้อนนะคะแล้วก็คำพูดที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นั่นเองนะแต่ก็ยังไม่ได้มี เขาเรียกว่าหน้าไพ่ของการเลิกลากันก็ยังคงมีความมั่นคงในเรื่องราวของความรักอยู่นะคะแต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องคำพูดไว้ด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักนะคะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบนะคะได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะควีนถือไม้เท้าใบนี้นะคะเข้ามาบอกว่าในความรักความสัมพันธ์นะคะมันต้องทำงานร่วมกันนะกว่าที่ควีนถือไม้เท้าคนนี้จะกลายมาเป็นควีนถือไม้เท้าเขาก็เคยเป็นเด็กถือไม้เท้าเป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะมันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะการเรียนรู้แล้วก็เติบโตในเรื่องราวของความรักถ้าเราเรียนรู้อยู่คนเดียวถ้าเราเติบโตอยู่คนเดียวอ่ะมันก็ไม่ใช่ความรักไม่ใช่ชีวิตคู่ถูกต้องไหมคะดังนั้นการที่จะทำให้ ความรักอ่ะมันมั่นคงอยู่ได้นะคะมันประสบความสำเร็จก็ต้องรู้จักปรับตัวเรียนรู้นะคะแล้วก็เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันมันถึงจะมีความมั่นคงนั่นเองนะคะก็การทำงานนะคะจะประสบผลสำเร็จได้มันก็ต้องเขาเรียกว่า มันก็ต้องช่วยกันทำงานนะคะในเรื่องราวของความรักก็เช่นกันถ้าหากว่าความรักมันเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะคะถ้าจับมือกันให้แน่นแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันเรียนรู้แล้วก็เติบโตในเรื่องราวของความรักพร้อมๆกันนะคะ มีอุปสรรคอะไรก็แก้ไขด้วยกันนะมันก็จะทำให้ความรักนี้นะคะประสบผลสำเร็จได้นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้อีกอย่างหนึ่งนะคะสามารถดูรายละเอียดขั้นตอนการดูดวงหรือว่าค่าครูจาก ใต้คลิปนี้นะคะจาก description box ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ